อันนี้ก็คือเราก็อาจจะ ไปไปไม่ถึงเขาก็เลยเรียกร้อง วันนี้ก็เลย จัดคลิปนี้ให้ฟังหน่อยนะถ้าอยากได้บุญต้องทำยังไงบ้างนะคะทุกคน วันนี้ก็โชคดีนะก็พ่อก็มาให้พรแต่เช้านะคะ พ่อมาให้พรแต่เช้า แกดู เหนื่อยนะคะป้าก็รู้สึกว่าป้าก็เลยบอกแกว่าก็คือเราก็รู้สึกนะว่าเออเนาะ ถ้าอยู่กับเราก็คงจะ หน้าตาสดชื่นมากกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไรก็บอกบอกแกว่าเออ ก็เพื่อนก็ให้พรให้อะไรแล้วก็ก็บอกให้พ่อกลับไปพักผ่อนที่บ้านเพราะว่า ไม่อยากจะให้ทางบ้านเนี่ย ว่าพ่ออีกว่าพ่อมาหาป้านะคะทุกคนว่ามาอย่างงู้นอย่างนี้นะก็อยากให้แกถ้าอยู่บ้านนั้นก็อยู่บ้านแล้วก็ ไม่อยากให้กลับไปไปที่บ้านแล้วก็ โดนตำหนินะว่ามาหาป้าแต่ก็ เป็นบุญใหญ่แหละเพราะว่าพ่อก็มาให้พรแต่เช้า ก็เลยถามแกว่าเป็นโรงพยาบาลเป็นอะไรยังไงบ้างถามความเป็นอยู่ดีมีสุขอะไรของแกแล้วก็ ก็บอกว่าอย่าทำงานหนักมากนะ ให้พักผ่อนเยอะๆ แกก็บอกว่าแต่ว่าก็ถามมาถามว่า เอ่อ ทำอะไรถึงได้เข้าโรงพยาบาลแกบอกว่าเลี้ยงวัวนะทุกคน เฮ้ยนะก็ห้ามไม่ได้แหละเพราะห้ามไม่ได้เพราะเพราะว่าตรงโน้นเขาก็ทำเอ่อเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงอะไรของเขาไปเลี้ยงนะหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นพ่อก็ทำช่วยแต่ก็ นะได้ฟังก็บอกว่า คือเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวแล้วมันเหนื่อยมันร้อนนะคะทุกคนก็เลยเป็นลมก็เลย เกิดอาการต้องไปเข้าโรงพยาบาลนะเพราะว่าเราก็ทราบกันดีว่าขนาดจำปาดงเนี่ยอากาศยังร้อนมากเลยเนาะถ้ายิ่งคนแก่นะยิ่ง โดนอย่างเงี้ยยิ่งอันตรายก็ฝากดูแลด้วยแล้วกันนะเพราะว่าถ้าจะเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรก็เลี้ยงเองนะอย่าให้พ่อให้แม่เขาเลี้ยงเลยเพราะว่าพ่อแม่เลี้ยงโตมานี่ก็เป็นบุญเป็นคุณทดแทนไม่หมดแล้วนะคะส่วนอาชีพตัวเองเนี่ย ที่คิดจะทำนู่นทำนี่เนี่ยเราก็คงจะลงมือลงแรงเองนะคะ ถ้าจ้างคนอื่นก็จ้างไปนะแต่ว่า บุปการีเนี่ยก็ละเว้นบ้างให้แกพักผ่อนบ้างนะอากาศมันร้อน จะได้ไม่ต้องไป เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าหมอเห็นเห็นเห็นเขาบอกว่าอะไรนะหมอบอกว่าทำงานหนักเกินไปกลางแดดใช่ไหม ร่างกายไม่ไหวนะคะเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะทีนี้น่าจะฟังหมอนะน่าจะฟังหมอถ้าหมอเตือนว่า พ่อนี่ทำงานหนักแล้วแล้วก็ อากาศมันร้อนด้วยช่วงเนี้ยแปดสองหนนะทุกคนก็ควรจะฟังหมอนะให้พ่อพักผ่อนบ้างนะคะทุกคน ไม่ต้องมีห้องแอร์ก็ได้นอนใต้ต้นไม้ก็ให้แกพักก็ได้นะส่วนก็บอกก็บอกแกไปนะเออเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ยงหญ้าอะไรพวกนี้ก็ เดี๋ยวลูกทำเองนะพ่อไปนอนพักเถอะอะไรนอนพักสบายๆนั่งตกเบ็ดตกปลาเลี้ยงไก่อะไรไปในร่มไปดีกว่า งานมันไม่หนักนะทุกคน อ่าแล้วก็ มี หลายคำพูดนะแต่ว่าก็อันนี้รู้สึกดีอย่างหนึ่งนะ ที่พูดในคลิปนี้รู้สึกดีอย่างหนึ่งเห็นผัวเมียเขารักกันดีนะเมื่อวานนี้ก็อวยพรคู่บ่าวสาวไปแล้วไม่ใช่บ่าวสาวอวยพรอ่าคู่บ่าวยานไปนะ อ่านะผู้บ่าวก็หนุ่มน้อยอยู่นะหนุ่มน้อยอ่า ปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ สาวยานนะสาวยานก็ นั่นแหละนะเหมาะสมกันดีวันนี้ก็ได้เห็นอ่าไลฟ์ เอฟ ซี ส่งมาให้ดูก็ ก็ดีใจนะที่ว่าสามีภรรยารักใคร่ปองดองกันดีนะทุกคน <laughs> ครั้งเมื่อวานนี้รู้สึกว่าป้าจะทำคลิปเกี่ยวกับว่าใครให้ข้อมูลข่าวเกี่ยวกับ ทำแท้งทำเทิงนะคะทุกคนจริงๆอ่ะป้าไม่ได้รู้หรอกว่าเป็นใครนะคะ ป้าไม่รู้หรอกว่าเป็นใครแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้ แม่ยายานเนี่ยนะ เอาข่าวมั่วซั่วพวกนี้มาจากใครนะก็คือไม่รู้หรอกนะ แต่ก็คงจะน่าจะรู้วันนี้อ่ะนะวันนี้เพราะว่ารู้สึกว่ารักกันนะคะทุกคนร้อนนะคะร้อนนะร้อนเพราะว่าทำบุญไปไงทำบุญบุญจุกตูดหรือเปล่าไม่รู้นะมันร้อนเพราะเขาไม่ค่อยถูกกับบุญ ก็เลย ออกมาพูด เหมือนกับเออลักษณะเหมือนกับว่า เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆในคลิปที่ป้าพูดเมื่อวานเนี่ยป้าไม่ได้บอกว่านะไม่ได้พูดเลยนะว่าเอ่อยานเนี่ย คือป้าก็ยังถามยานอยู่เลยนะว่ายานเอาข่าวมาจากไหนข่าวพวกเนี้ยเอามาจากไหนอ่ะมั่วซั่วไปหมดเลย นะ คือจริงๆอ่ะถ้าในคลิปแบบ เอฟ ซี ดูน่าจะรู้นะป้าถามใคร แต่ไม่เป็นไรก็รักกันดีไม่เป็นไรนะทุกคนอืม ไวมากนะแล้วก็ เห็นบอกว่าอะไรอ่ะเอออะไรก็ทำบุญเอออะไรก็ทำบุญนะทำแต่บุญแต่บุญนะ คือ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะคะทุกคนทำบุญเนี่ยมันผิดตรงไหนเนี่ยนะ นะ ทำบุญผิดตรงไหนก็ไม่รู้ไม่ได้ไป ทำบาปกับใครนะ ทำเยอะๆยิ่งดีไม่ใช่เหรอบุญ พ่อแม่ปู่ย่าตายายสอนมาว่าคนเราเกิดมาน่ะ ต้องทำบุญเยอะๆเพราะผลบุญมันจะส่งให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ทำอะไรก็ดีมีคนสนับสนุน มีคนค้ำจุนค้ำชู ทำบาปสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนนะทำบาปขณะที่ทำก็ทุกข์ใจนะ ทำอะไรไม่ดีก็ต้องทุกข์ใจอย่างเช่นว่า ถ้า ไลฟ์ถ้าไลฟ์สดทำอาชีพแบบเกี่ยวกับการพูดการอะไรเงี้ยถ้าพูดใส่ร้ายป้ายสีใส่แบบพูดอะไรไม่จริงอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวบาปกรรมมันก็จะตามทันนะบาปกรรมก็จะตามทัน แต่ลักษณะไหนแนวไหนก็ตาม การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีค่ะนะ ถ้าหลายคนคิดว่าการทำบุญเป็นสิ่งไม่ดี ลองกลับไปดูคำสอนของพระพุทธศาสนาเยอะๆนะคะเยอะๆแต่จริงนอกจากคนที่ไม่ชอบทำบุญไม่ชอบอะไรพวกเนี้ยก็จะอ่านไม่ค่อยออกหรือฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ สุดท้ายตายไปก็เป็นเปรตสัมภเวสีนะทุกคนนะหูเล็กปากเล็กนะ ตาเล็กอะไรประมาณนี้ ถึงตัวโน้นเนี่ยไปขอส่วนบุญก็ไม่ได้แล้วนะเพราะว่า ตอนเป็นคนอยู่อ่ะไม่รู้จักทำบุญ พอตายไปเนี่ยถ้าขอส่วนบุญยังขอยากเลยกว่าบุญจะไปถึงเนี่ยมันน้อยมาก อืม แล้ว อ๋อ ที่มากกอกเดี๋ยวมีอีกเรื่องนึงแล้วกัน มากกอกจริงๆก็ทำตั้งใจทำบุญจริงๆนะเพราะว่าเหมือนกับมาสร้างคอนเทนต์ให้ใครหลายๆคนได้พูดนะได้พูดก็ถือว่าได้บุญไปอีกทางนึงนะได้บุญไปอีกทางนึงก็มีประเด็นพูดกันแล้วก็รู้สึกจะคึกคืนนะคึกคักนะพอป้ามานี่คึกคักใหญ่เลยทำคอนเทนต์นะ ป้าก็ดีใจด้วยนะคะนะถ้าถ้ามันเป็นรายได้นะก็นานๆทีมาให้บุญทีที่กกอก อ่า ก็ได้บุญกันไปนะบุญใหญ่บุญเล็กสะสมไปนะคะทุกคนป้าชอบสะสมบุญไม่ชอบสะสมบาป อืม ทำบุญน่ะ มันดีอยู่แล้ว มีใครบางคนบอกว่าป้ามาทำบุญนะคะป้ามาทำบุญแล้ว ช่องใหญ่ นะแต่ก่อนมี YouTube ตามเป็นทิวเป็นแถวช่องใหญ่เยอะแยะนะตอนนี้เขาไม่มีมาตรงมาตามแล้วเขาไปมีคอนทงคอนเทนต์ของเขา อันนั้นมันก็ถูกนะถ้าเขามีคอนเทนต์ของเขายอดวิวเขาขึ้นยอดวิวเขาดีก็ไปทำของเขาแต่พอเรามีกิจกรรมส่วนรวมใหญ่ๆไอ้เรียกส่วนรวมใหญ่ๆเกี่ยวกับ องค์ปู่ปาริจิตเกี่ยวกับพื้นที่นาลุงพลเขาก็มารวมตัวกัน